สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวพัดลม นะครับ เป็นพัดลมพกพา ยี่ห้อ jisulife นะครับ เป็นพัดลมพกพา ตัวที่สาม ของผมนะครับ ของที่ซื้อจาก ที่เป็นแบรนด์ jisulife นะครับ คือก่อนหน้านี้ทำคลิปรีวิวไปเนี่ย จะมีตัว Life ตัวนี้ครับ เป็น Life เก้า Life เก้า นะครับ ก็จะเป็นตัว Life สี่ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวที่จะมารีวิวในวันนี้จะเป็นตัว Life เจ็ด นะครับ ก็ Life สี่ กับ Life เจ็ด เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ แต่จะมีจุดที่ต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือตัว ตัว คอของมันที่มันตัว Life เจ็ด ที่มารีวิวในวันนี้ มันเป็นคอแบบหักคอได้แบบนี้นะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวมาลอง ไล่เรียง detail ของ ตัวพัดลม jisulife นะครับ jisulife เจ็ด ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นทรงแบบ พับคอได้นะครับ เพื่อสมมติว่าเราจะวางแล้วเราจะปรับองศาของตัวลมเนี่ยมันทำได้ครับ มีวางแบบนี้ จะวางบนโต๊ะแบบนี้แล้วก็พับขึ้น ก็ได้นะครับ แบบนี้ หรือถ้ามันยังไม่ โดนเราจริงๆ เราเราวางคว่ำอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ ปรับเอาเลยได้เลย แล้วก็วางเนี่ยนี่นะครับ นี่ สมมติการวางบนโต๊ะ นะครับ มันคือปรับจะเอามากเอาแหงนน้อยแหงนมากให้มันโดนเราเนี่ยปรับได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัว detail มันจะคล้ายๆตัว Life สี่นะครับ เนี่ยนะ เห็นไหมมันมันคือตัวเดียวกันเลย แต่ว่าตรงคอที่ปรับได้นะครับฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีหน้าจอที่แสดงผลด้วยนะครับ ตัวนี้หน้าจอจะแสดงผล แบตเตอรี่แล้วก็เบอร์ของพัดลมนะครับ คือตอนที่เราเปิด ครั้งแรกเนี่ยมันจะแสดงแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์ของพัดลม เบอร์หนึ่งนะครับ อย่างนี้ แล้วก็กดไป มันก็จะมีอยู่ห้าเบอร์นะครับ ไล่ไป เบอร์สามเบอร์สี่ เบอร์ห้า ครับ แล้วก็ไล่ไปจน ทีก็จะดับกดใหม่ก็จะวนเป็นเกียร์วนแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะมี ที่กด ล็อกปุ่ม กดแล้วเนี่ย สไลด์ปุ๊บมันปุ่มมันจะไม่ทำงาน ปุ่มมันจะไม่ทำงาน นะครับ ถ้าจะใช้งานก็คือต้องสไลด์เปิดมาก่อน แล้วก็ค่อยกดนะครับ ซึ่ง ตัวนี้สมมุติเราอยู่ที่เกียร์ไหนก็ตามเนี่ย นะครับ สมมติผมอยู่ที่เกียร์สามเราไม่ต้องกดไล่จนให้มันวื้อดังขึ้นแล้วให้มันไปที่ศูนย์เพื่อจะดับนะครับเราสามารถกดข้างหลังได้เลยมันก็จะดับ อ่านะครับเราก็เก็บเข้ากระเป๋าไปเลย เปิดใช้ใหม่มันก็ต้องเริ่มใหม่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปใหม่นะครับแต่เวลาปิดเราปิดจากด้านหลังได้เลยสวิตช์ด้านหลังมันก็คือจะปิดไปเลย นะครับ ก็ ถัดไป ตรงนี้จะเป็นที่เสียบชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับซึ่งเขาให้สายมานะครับตัวนี้จะมีสายแต่ไม่มี อะแดปเตอร์ให้นะครับ ต่างกับตัวนี้ที่มันเป็นแบบ แบบเรียบ วางไปกับ โต๊ะได้นะครับแล้วก็วางไปกับโต๊ะแล้วก็เป่าเราอย่างเงี้ยได้นะครับ แล้วก็จุดที่ต่างกันอีกอันหนึ่งก็คือตัวการห้อย ตัว Life เจ็ดนะครับมันจะเป็นห้อยสองฝั่งแบบนี้ นะครับซึ่งมีประโยชน์มาก แล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ผมต้องซื้อตัวนี้มาเป็นตัวที่สามของ jisulife นะครับ อันนี้ก็คือห้อยคอแล้วก็ เนี่ยตัวเก่าตัว Life สี่นะครับก็ห้อยคอแล้วก็จับมา พัดเอาลมหันใส่เราอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัว Life เจ็ดนะครับมันเป็นห้อยด้านสองข้างนะครับซึ่งมันทำให้เราสามารถห้อยไปที่คอ นะครับ แบบนี้ ไม่เห็นเดี๋ยวกดกล้องนิดนึง ครับ ห้อยไปที่คอแบบนี้แล้วก็ หงายพัดลมขึ้นมานะครับ แบบนี้ แล้วก็เปิดใช้งาน นะครับ ลมมันโดนหน้า โดยที่เราไม่ต้องถือนะครับ ที่มันสามารถห้อยคอได้แล้วก็ ยัง หันหัวมาให้ลมเราได้แบบเมื่อกี้เนี่ยเป็น สิ่งที่ทำให้ผมซื้อตัวนี้มานะครับ คือการใช้งานของผมเนี่ยมัน เหมาะกับแบบนั้น เดี๋ยวมาลองไล่ให้ดูว่าทำไมนะครับเพราะว่าอย่างตัวตัวนี้นะครับ เนี่ยผมซื้อมาตัวแรก Life เก้า Life เก้า นะครับ มันเล็ก แล้วก็ พกพาง่ายแต่ว่าเสียงมันดังนะครับเปิดเบอร์หนึ่งเนี่ยเสียงก็คือดัง ดังมาก นะครับ เสียงมันวีขึ้นมาดังนะครับ ก็ การใช้งานของผมเนี่ยผมใช้แค่ ระหว่างรอรถไฟฟ้าแล้วก็อาจจะมี ใช้อยู่บนที่ขณะเดินทางอยู่บนรถไฟฟ้าด้วยนะครับเสียงแบบนี้มันก็เลย ค่อนข้างดัง นะครับ ก็เลยมาลองซื้อตัว Life สี่นะครับ ก็ดีขึ้นนะครับคือ Life สี่เนี่ยเบาเสียงเบากว่า ขนาดมันใหญ่ขึ้นมาแต่เสียงมันเบานะครับ แต่ พออยู่บนรถไฟฟ้านะครับก็คือต้องมีมือหนึ่งในการถือ ในการถือตัวพัดลมนะครับ ซึ่งบางทีก็เราต้องจับ ราวหรือจับห่วงไว้นะครับ เราอยากเล่นมือถือ <laughs> ไม่ได้นะครับเราอยากแบบ ดูมือถือไม่ได้หรือว่า ในบางครั้งที่เราขึ้นรถไฟฟ้าแล้วเรามีของที่ต้องถืออันหนึ่งนะครับเราก็ต้องจับ ราว จับเสาอันหนึ่งถือของอันหนึ่งเราก็ไม่มือถือไม่มีมือถือ ให้พัดลมนะครับ เรามีพัดลมแต่เราก็ใช้งานพัดลมไม่ได้เพราะว่ามือเราไม่ว่าง นะครับ อันนี้ก็เลยยังไม่ตอบโจทย์นะครับ จนมาถึงตัวนี้เลย นะครับการที่มันห้อยคอได้แล้วมันหักหัวขึ้นมา ขึ้นมาอ่าที่ตัวเรา อย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็หักขึ้นมาครับ คือ มันก็จะมีความดิ้นๆนิดหน่อยนะมันไม่ได้อยู่ อยู่คงที่ตลอดนะครับอย่างเช่นเวลาการถ้ามันเดินถ้าเราเดินเนี่ย มันจะมีห้อยแล้วทิศทางลมมันก็จะเป๋ไปเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้อยู่ขนาดนั้นแต่ถ้ายืนเฉยๆนะครับด้วยฐานที่มันเป็นแบนๆอย่างเงี้ยมันก็วางไว้กับตัวเราแล้วมันก็ให้ลม ให้ลมที่มันเข้าหน้าเราได้ได้ดีเลยนะครับ คืออ่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยเย็นดีเลยนะครับยิ่งใช้บนรถไฟฟ้า มันก็ช่วยสะดวกมากทำให้เราสะดวกมากขึ้น เราก็ห้อยคอไปแล้วก็มือหนึ่งเราก็จับราวอีกมือหนึ่งก็เล่นมือถือได้ นะครับหรือเราจะถือของก็ได้พัดลมก็ยังเย็นอยู่นะครับ ตัวนี้คือ Life เจ็ด นะครับตอบโจทย์ตรงนั้นนี่นะครับ ตัวหัวที่หักได้เป็นประโยชน์มากๆเลย ส่วนเสียงนะครับเสียงมันเท่าตัวนี้เลยเพราะว่ามันก็สเปคเดียวกันนะครับ แต่เสียงเบากว่าตัวนี้แน่นอน Life ไนน์ นะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือเล็ก ลมแรงนะครับอันนี้เล็กแต่ลมแรงคือถ้าใช้ outdoor ก็แนะนำตัวนี้ นะครับหรือใช้ในที่ที่เราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยตัวนี้ลมแรงดีนะครับ ถัดมา Life สี่ Life เจ็ด นะครับ สี่กับเจ็ดเหมือนกันนะครับ ข้อดีคือมีจอดูสถานะได้ด้วย ดูสถานะแบต ดูเบอร์ของพัดลมนะครับ แล้วก็ เสียงลมเบากว่า นะครับ เสียงลมเบากว่า สามารถใช้ในรถไฟฟ้าได้นะครับ ใช้ในออฟฟิศ ในที่ที่มีคนเยอะๆเนี่ย เปิดที่มันเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์ เบอร์สามเริ่มดังนะครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์สองเนี่ย ยังคิดว่าเบาอยู่ใช้งานได้ แล้วก็ หน้าของลมเนี่ยมันกว้างกว่าตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นเหมือนลมแบบเจ็ตๆพุ่งๆนะครับ ถึงจะแรงแต่มันก็เป็นวงที่แคบกว่า ตัวนี้มัน มันให้ลมที่แบบ ครอบคลุม หน้าเราได้เลย มันก็รู้สึกสบายดีนะครับ ส่วน Life เจ็ด ก็คือเพิ่มมาตรงนี้แหละ ตรงหักคอ นะครับ โอเค ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ไปลองใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ ทดสอบเสียงพัดลมนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองครับ เบอร์สามครับ เบอร์สี่ครับ เบอร์ห้าครับ เทียบกับ Life ไนน์ นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองนะครับ เบอร์สามครับ เบอร์สี่ครับ เบอร์ห้าครับ